เขาไว้นะคะวันนี้มา มาพอดีว่าวันนั้นมาออกกรรมอะค่ะครบกำหนดมา แต่เจ้านี่ดื้อมากเลยเหรอปู่
เขาก็เรียบร้อยดีนี่แค่ผมมันตั้งนิดหน่อยเท่านั้นเอง
<laughs>
ใช่ป่ะ เขามีปัญหาอะไร
เขาดื้อค่ะเขาดื้อสมาธิสั้น
สมาธิสั้นแต่ว่าถ้าเล่นเกมไม่สั้น
บอกบอกไม่ค่อยฟัง ยาวค่ะยาวทั้งวัน
ใช่ป่ะถ้าเล่นเกมไม่สั้น
ห้า
จะได้ว่าของไม่ถูกใจจะสั้นหน่อยใช่ไหม
ห้า
หนังสือไม่ไหวแต่ถ้าเกมได้เลยใช่ไหม
ห้า
เพราะจะต้องตามเพื่อนให้ทันใช่ไหม จะต้องชนะใช่ไหมปกติแพ้หรือชนะ
ชนะ
ชนะเหรอ
เราวีก็ชนะ
คือสลับกันไปสลับกันมาแต่ในที่สุดต้องชนะ
ใช่
ถ้าเราจะต้องถือว่าฝีมือเราจะต้องเหนือกว่าใช่ไหม
ใช่
อ่าเล่นไปกี่เกมแล้วนะเวลานี้ มีอะไรใหม่ๆก็ ก็เรียกว่า ต้องรู้หมดใช่ไหมในเวลานี้เพื่อนฝูงไปไหนไปได้หมด เพื่อนฝูงเล่นอะไรเราเล่นหมด
อืม
คุยกันบ้างหรือเปล่า
ไม่
ต่างคนต่างเล่นเลยเหรอ
ไม่
อ่าใช้ได้ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก สติสตังก็ดี ฉลาดแต่ว่าเลือกเอาเรื่องเกมเป็นเรื่องที่ตั้งเรื่องเรียนเป็นเรื่องรองใช่ไหมในเวลานี้
ห้า
อายุเท่าไหร่ละ
อ่าเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
เจ็ด
เจ็ดขวบ
บวก
มีความคิดอะไรพัฒนานิดหน่อยไหม
เด็ก
หรือคิดบ้างหรือเปล่า
ขีด
ว่าเราเนี่ยจะเล่นเกมน้อยลง
ห้าบวกห้าได้สิบ
อะไรนะ
พูดดังๆเลยเหรอ
ห้าบวกห้าได้สิบ
หนัก ประมาณนี้ค่ะสมาธิสั้นเจ็ด
ห้าบวกสองได้สิบ
ไม่เขาไม่ชอบไงเขาเลยไม่อยากยุ่งเขามันมีมันมีของล่อใจ ใช่ป่ะสมมติจะไปทำนี่แต่ว่าเกมมันฝังอยู่ในใจใช่ไหม เลยกลายเป็นว่าอ่าแล้วรีบไปเล่นเกมใช่ไหม ไปเล่นเกมนี่อยู่ยาวเลยใช่ไหม
ห้า
ไม่ขยับตัวได้เลยใช่ไหม
ห้า
นั่นแสดงว่าไม่ได้สมาธิท่าน เรื่องที่สนเรื่องที่ให้ทำมันไม่น่าสนใจ
อารมณ์ร้อนด้วยหลวงปู่
เรื่องให้ทำมันไม่น่าสนใจเรื่องที่สนใจเนี่ยมันกำลังถูกขัดขวางอยู่ อ่ะมีลูกคนเดียว
ใช่ค่ะ
อ่ะเสร็จแน่นอนเลี้ยงเป็นเทพบุตรเทพเจ้าไปเลย อ่ะอย่างเงี้ยณเวลาเนี้ยเชื่อฟังแม่กี่เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
ไม่ดื้อใช่ไหม
ห้า
ดื้อป่ะ คือณเวลาเนี้ยให้เปอร์เซ็นต์ตัวเองได้ว่าเชื่อฟังคุณแม่กี่เปอร์เซ็นต์
สิบสิบคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเต็มสิบนี่เชื่อฟังแม่กี่กี่กี่คะแนน
เจ็ดสิบ
แม่สั่งทำหมด
ใช่
ทำมั่งไม่ทำมั่ง ช้าหน่อย เต็มใจทำหรือไม่เต็มใจทำ
เต็ม
เต็มใจทำอ่า ก็ถือว่าไม่ดื้อมากไม่ใช่เหรอ
ค่อนข้างดื้อค่ะ
ค่อนข้างดื้อเหรอปฏิเสธหรือเปล่า
เดี๋ยวแม่รอก่อนยังเล่นเกมอยู่
คือสั่งก็ทำ
ทำบ้างไม่ทำบ้างค่ะแต่แต่ปฏิเสธชอบปฏิเสธไว้ก่อน
ปฏิเสธไว้ก่อนไม่เอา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 อย่างนี้ก่อนเลยใช่ไหม เข้าใจเพราะว่า เพราะเรียกอะไรเขายังมี เขายังมีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าคำสั่งแม่ อาฟังให้ดีนะ แค่ แค่เรื่องเดียว อยากจะเป็นคนเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่ามีความสุขหรือเปล่า อยากจะเป็นคนมีความสำเร็จหรือเปล่า
มี
โตขึ้นอยากจะมีเงินหรือเปล่า
มี
โตขึ้นอยากจะแบบไปไหนมีแต่คน
มี
คนแบบว่า ศรัทธาเคารพหรือเปล่า แบบคนเชื่อถืออ่ะ อยากหรือเปล่า
ครับ
โตขึ้นอ่ะ
พูดดังๆสิ
คน
ครับ
คนพวกนั้นเนี่ยเขาจะต้องอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ทำให้แม่ ทุกข์ใจ ทรมานใจ และทำให้แม่กุ้มใจ ถ้าไม่ทำนะ อนาคตดีมาก ทำงานก็ได้เงินเรียนหนังสือก็เก่ง ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คน ชอบแต่ถ้าทำให้ แม่ กุ้มใจ หนักใจ แล้วก็เสียใจอันเนี้ย ก็จะกลายเป็นคนที่ จะไม่ประสบผลสำเร็จ แค่นี้แหละ แล้ว วันๆทำให้แม่สบายใจกี่ครั้ง
แปดครั้ง
แปดครั้ง อ่ะไม่ได้กุ้มใจมากแต่สั่งไม่ได้ดังใจ อ่ะเดี๋ยวโตหน่อยค่อยมาเขาเรียกอะไรวะ มานั่งสมาธิหน่อยเดี๋ยวจะดีขึ้นอ่ะยังเป็นเด็กดีอยู่นี่ไม่มีปัญหานี่
สาธุให้ปู่ครับ
สาธุอ่า เจริญเจริญปลอดภัยนะลูกเอ้ย อ่าว่ามา